มาวิ่งในสายเอเชียภาคกลาง อยุธยาขึ้นกำลังขึ้นไปอ่างทองรักษาความเร็วอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนี่โอ้โห ค่อนข้างประหยัดนะ สำหรับรีโวนะของรถบก.เองเนี่ยนะครับก็จะได้อยู่ประมาณตอนนี้นะเอเวอเรสต์มา สิบหกจุดสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า ความเร็วหนึ่งร้อยสิบห้า เดี๋ยวไป เข้าขวาก่อนนะครับเข้าขวา คือภาคกลางเนี่ยมันไม่มีเหินขึ้นเขาเหมือนภาคเหนือถ้าภาคเหนือนี่ผมก็ได้ประมาณ สิบสอง สิบสองจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรแต่ถ้าอยู่ภาคกลางเนี่ยเดี๋ยวลองเซตใหม่ตอนนี้ได้สิบหกอ่ะเคลียร์ใหม่ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วเคลียร์ แล้วก็เอเวอเรสต์ใหม่เลยนะครับ อืมรอมัน คำนวณก่อนอย่างน้อยก็มีอะไรให้มันคำนวณนะครับประมาณเนี้ยนะครับบางคนบอกต้องวัดกันนะเอาน้ำมันเต็มถังมาเต็มถังก็ผมก็ไม่ซีเรียสขนาดนั้น ถ้าวิ่งบนเขาคันนี้ก็จะได้ประมาณสักสิบกิโลเมตรต่อลิตรนะครับประมาณนั้นนะครับหรือประมาณ ลงไปถึงแปดถึงเก้าก็มีนะครับอ่าอันนั้นก็ดูจากตัวเลขคร่าวๆรวมๆอย่างตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเฉลี่ยก็ตกประมาณเนี่ยสิบห้า สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตร ตัวเลขนี้ใช้อยู่แถวแถวอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีอะไรพวกนี้พอได้ แต่พอขึ้นภาคเหนือแล้ว หลังจาก กำแพงเพชรตากไต่ขึ้นไปเนี่ยไม่ได้ตัวเลขนี้ละที่หนึ่งร้อยยี่สิบเพราะว่ามันเริ่ม ไล่ระดับน้ำทะเลแล้วตอนนี้ผมอยู่ระดับน้ำทะเลประมาณสิบเมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับถ้าวิ่งอย่างนี้ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบ ไปเรื่อยๆน้ำผมก็แปดสิบสามน้ำมันเกียร์อยู่หกสิบแปดนะครับ ชิวๆไปเรื่อยๆทางนี้ก็ไม่เปลืองถ้าถ้าวิ่งมาหนึ่งร้อยสิบยิ่งหูประหยัดใหญ่เกือบสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่วิ่งไม่ได้หรอกครับหนึ่งร้อยสิบ ถ้าใจเย็นก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ใช่ใจเย็นนะ <laughs> ก็ อยากเอาตามกฎหมายหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เดี๋ยวตอนพักเที่ยงกฎหมายน่าจะไปกินข้าวอยู่ บางท่านถามว่าบก.ขับรถทางไกลอย่างนี้ ไม่เหนื่อยไม่ล้าไม่เมื่อยเหรอ ก็มีครับแต่ผมก็พักผ่อนเพียงพอแล้วก็สมรรถนะรถยนต์ คือคันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้า แต่มีการ remap โดยพี่หมูไดโนอาร์ตมันก็ทำให้ผมขับสนุกขึ้น น้ำหนักแม้จะแบกเกือบสามตันในการเดินทางก็โอเคนะครับ ขับแล้วก็สนุกอัตราเร่งก็ดีขับรถใหม่ๆขับรถดีๆเนี่ยมันโอ้โหมันก็มันแรงอ่ะพอมันแรงเสร็จก็มาทำให้อายุของเราเนี่ย มันไม่หงำเหงือกเกินไปถ้าถ้ารถก็เก่าคนก็แก่โอ้โหเร่งก็ไม่ขึ้นเหนื่อย เหนื่อยทั้งรถเหนื่อยทั้งคนเลยนะผมบอกได้เลยนะครับผมผมกำลังจะบอกว่าสวทั้งหลายเนี่ยนะครับต้องปลดล็อกตัวเองครับ ปลดล็อกกรอบความคิด ไอ้รถคันเดิมที่คุณรักนักรักหนาอย่าง Mighty X เนี่ยคุณก็เก็บไว้ขับแถวบ้านแถวตลาดไปวัดไปตลาดไปโรงพยาบาล บอกให้ประชาชนรู้แถวๆนั้นว่าข้านี้ดูแลรถเก่งดูแลรถเป็นรถสวยรถคลาสสิก ผมเข้าใจมุมคนนั้นนะครับของสวทั้งหลายนะครับ เอาไว้ขัดเงาเงา สวยๆยังวิ่งได้นี่เป็นความภูมิใจ นะแต่พอเอามาขับต่างจังหวัดเหนื่อยไม่ไหวหรอกนะครับเหนื่อย คุณอย่าโกหกตัวเองว่ามันไม่เหนื่อยเหนื่อยนะครับมันเหนื่อยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวดูนะเนี่ยผมกำลังจะแซงเนี่ยนะครับถ้าผมแซงเนี่ย ไอ้ทางสี่เลนอย่างนี้ไม่เท่าไหร่นะครับไอ้พวกสองเลนบนเขาเนี่ยนะครับเหนื่อยตายชักเลยพูดง่ายๆนะ นี่ขนาดคันนี้สองศูนย์หนึ่งแปดนะอีกหน่อยก็ ซื้อสองศูนย์หนึ่งแปดอีกหน่อยสองศูนย์สองเจ็ดสองศูนย์สองสองแปดมันก็อาจจะมีพาหนะคันใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะขับสนุกขึ้น อ่ะประมาณนี้ มีคำถามถามว่าคันข้างหน้าผมก็ขับหนึ่งร้อยยี่สิบผมจะดันเขาไปสักหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเขาต้องหลบหรือเปล่า ต้องหลบหรือเปล่าแต่ผมก็ไม่ดันนะครับไม่ดันเขาหนึ่งร้อยยี่สิบผมก็หนึ่งร้อยยี่สิบเพราะคันข้างหน้าอาจจะบอกว่าเขาก็หนึ่งร้อยยี่สิบอยู่แล้ว นะเขาหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่แล้วเขาก็ไม่ต้องหลบนะครับเพราะว่า แต่มันมีข้างๆทางเขียนนะครับขับช้า ขับช้า เลนขวาไว้แซงนะครับขับช้าให้ไปเลนอื่นประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ แล้วกฎหมายก็เขียนด้วยว่าเลนเนี้ยร้อยยี่สิบก็ร้อยยี่สิบเท่ากันนะครับถ้าผมดันไปร้อยห้าสิบหรือผมดันไปร้อยแปดสิบเนี่ยขวาเนี่ยเลนขวาเนี่ย ไม่ได้ขับรถ ยี่สิบกว่าวันนะครับไปต่างประเทศมากลับบ้านสปอร์ตไรเดอร์ก็ไฟหมดเหมือนเดิมครับ ไม่ใช่ปัญหาครับบ้านบกมีที่ชาร์จไฟ แพงมากนะครับราคานี้ หลายหมื่นบาทเลยนะครับไม่รวยซื้อไม่ได้นะครับ ก็ประมาณ สี่ห้าร้อย บาทนี่แหละครับ ลดแล้ว ประมาณนี้ เป็นอุปกรณ์ที่ บ้านทุกหลัง ต้องมี นะครับอัตราการใช้ อาจจะน้อยกว่า นะครับน้อยจนไฟไม่พอพูดง่ายๆอัตราการใช้มากกว่าอัตราการชาร์จ ก็ไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหาครับ ชาร์จไฟครับ สายจอดก็ต้องมีไว้นะครับ ให้เขานะขออีกนิดนึงนะครับพี่รอแป๊บหนึ่งนะครับพี่ เดี๋ยวหลบให้ครับลูกพี่ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่าเดี๋ยวหลบนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมไปดันคืนร้อยแปดสิบดูที่เขาว่าจะหลบเหมือนผมหรือเปล่า อันนี้แค่ อันนี้แค่ทดสอบแค่นั้นนะทดสอบคลิปเท่านั้นโอเคผมหลบให้แล้วตาผมดันบ้างนะครับตาผมดันบ้าง นะผมดันไปร้อยห้าสิบเขาจะหลบให้ผมหรือเปล่าก็ตอนนี้เขาไม่หลบอ่ะทำไงดีเนี่ย เขาก็ดันผมเบรกก็เลย ทำคลิปสนุกสนุก
เบรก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 
เบรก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 โอ้โหจะชนกันแล้วโอ้โหคราวนี้โดนตำรวจเช็ดเม็ดเลยเมื่อกี้น่าจะเกินโอ้ มาลุ้นกันข้างหน้าดีกว่าจะโดนหรือเปล่าครับพี่ นะโม จงไม่เห็น พุทโธ ก็ไม่เห็น ธัมโมไม่เห็นกู เมฆหมอกจงมา มองไม่เห็นรีโวสีแดงคันนี้บัดเดี๋ยวนี้ ด้วยอำนาจบุญบารมีของกูนี้จงไม่เห็น พุยพุยพุย
ไอ้สีแดงนี่มาก่อนเลยพี่
นี่ไอ้คนดัก
ห้าร้อยบาท
คนดักมีป่าวะเนี่ย คนดักยังไม่มี ไอ้ดูโพยกันเพียบเลยครับกำลังดูโพยกันหนึ่งสองสามสี่ก้มหน้าก้มตาดูให้คันแดงใช่ป่าวะ <laughs> ด้วยอำนาจฤทธาฤทธานุภาพบุญบารมี อะไรนะ บุญสะสมโอ้โหเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ไง ตำรวจอยู่ตรงกลางเนี่ย
จงไม่เห็นจงไม่เห็นกู ผมเมื่อกี้ผมดันไปร้อยแป๊บเดียวเองร้อยสามสิบ จงไม่เห็นกูเพราะว่าติดนี่เลยจงไม่เห็นกูมาแล้วมา
นี่ไง คุณตำรวจอะ
จงไม่เห็นกู
อ่ะโดนละ บี วาย ดี โดน
จงไม่เห็นกู จงไม่เห็นกูผ่านผ่านเอาดูพรบอย่างเดียวโอเคพรบมีครับพี่โอ้โหบอกแล้ว
ไอ บี วาย ดี โดนว่ะแสดงว่าเขาขับเร็วมานานละ
ก็บอกแล้วว่าอย่ามาดูดตูดกู กูขับอยู่ร้อยยี่สิบมึงก็ดูดตูดกูก็หลบให้แต่
เราเพิ่งเหยียบเมื่อกี้นี่เอง
ใช่เมื่อกี้เพิ่งเหยียบกวดไปร้อยสามสิบติดเดียวเอง
แป๊บเดียวแบบ
แป๊บเดียวพอดีมันไม่ได้ยิงกล้องช่วงนั้นไงอ่ะโอเค
สองนาทีไม่ถึงอ่ะ
โอ้โหคาถาได้ผลนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ นี่คาถาอาคมก็อย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ สวัสดี